ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับคุณในช่องแทนคุณประเทศไทยครับ เมื่อกี้คุณพูดเร็วไปหน่อย เดี๋ยวคุณจะขึ้นซับให้นะครับ อุ้ยซึ่งวันนี้เราคุณจะมาทำเป็น challenge ลงจอดเครื่องบินบนสะพานครับ challenge นี้คุณไม่เคยทำเลยครับ ซึ่ง challenge ก็ไม่มีใครคอมเมนต์ให้ทำหรอกครับ อันนี้คุณคิดเองครับ challenge นี้แบบมันน่าสนุกมากเลยครับ ซึ่ง map แรกคุณก็ลองทำดูแล้วครับ map ที่คุณเคยทำลงจอดบนน้ำอะครับ แต่ว่า นั่นนะครับ ถ้าใครรู้ก็จะรู้เลยครับ ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วพยายามลงจอดบนสะพาน ก็จะรู้ครับว่า การลงจอดบนสะพานในแบบนั้น มันเป็นเรื่องยากมากครับ เพราะว่าสะพานในแบบนั้นอ่ะ มันสั้นมาก แต่ว่าในแบบนี้ตรงนี้มันยาวกว่าไงครับ ก็เลยเป็นเรื่องง่าย ไม่ตรงไม่ตรงเครื่องบินไม่ตรงรันเวย์ เอ้ยไม่ใช่รันเวย์สิครับ เครื่องบินไม่ตรงสะพาน คุณพูดผิดครับ เบรกครับเบรกเบรกเบรกอุ้ยจะลงได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว เบรกเบรกเบรก ก็ถือว่าลงจอดบนสะพานสำเร็จถึงไม่ได้จอดอยู่บนสะพานก็เถอะครับ แต่ก็ถือว่าลงจอดสำเร็จนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบ ดีใจมากครับ เพราะก่อนหน้านี้คุณคือแบบลงจอดไม่ได้เลยครับ ขนาดเป็นแบบนี้นะครับ ลงจอดไม่เคยได้ครับ นี่คือครั้งแรกที่ลงจอดได้ครับ มาดูกันรู้ไหมเขาจะทำอะไร นี่ครับทุกคน ทำการ reverse thrust ไปที่สนามบิน ใครเคยเห็นก็ ดูสิครับ ว่าว่างขนาดไหน งั้นเดี๋ยวคุณรู้ว่ามันจะนานเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะ fast forward นะครับ ไป fast forward ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้มาถึงตรงสนามบินแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูตรงมิเตอร์ความเร็วเลยครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันถึง 60 กว่าเลยครับ ติดลบ 60 กว่าเลยครับเมื่อกี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ reverse thrust จากฝั่งนู้นสะพานฝั่งนู้นนะครับ มาถึงตรงสนามบินเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าสนามบินได้หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนปีกจะยาว ว่าแบบคือแบบผมยังสงสัยอยู่เลยว่าจะเข้าได้ไหมเพราะว่ารู้สึกเหมือนปีกจะยาวไปหน่อยอะครับ ปีกคือมันยาวมากเลยครับเครื่องนี้ ถ้าเข้าตรงนี้ได้ก็น่าจะมีแต่ ATR 42อะครับ ให้เดานะครับ พวกเครื่องอื่นน่าจะเข้าไม่ได้ยกเว้นว่าแบบปีกมันสูงอย่างแบบ ถ้าเกิดว่าเครื่องบินขนส่งของเครื่องบินคาร์โก้มันไม่ได้แบบ ลำตัวใหญ่เกินไป มันก็อาจจะเข้าได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าปีกมันอยู่สูงก็สบายเลยครับ ไม่รู้เครื่องนี้เข้าได้ไหมอะครับ เห็นมันปีกเหมือนแบบปีกมันยาวอะครับ อุ้ยอุ้ยจะชนตึกจะชนตึก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาใหม่ reverse โอเค อ้าวไม่ไป เครื่องบินไม่ไป เครื่องบินไม่ไป อ้าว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 พอเลย พอเลย งั้นแต่ว่าแบบสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย